ลูกอกตัญญูพาผัวมาปล้นแม่ พลิ้งเป็นเด็กกำพร้าที่มีคนเอามาทิ้งไว้ที่บ้านของยายแจ่ม ยายแจ่มเปิดร้านขายของชำในหมู่บ้านเล็กๆ แกเห็นเด็กทารกที่ถูกเอามาทิ้งก็แสนจะสงสาร เพราะแกกับผัวไม่มีลูกด้วยกันเลย หน้าตาผิวพรรณจิ้มลิ้มพริ้มเพรา เด็กทารกคนนั้นจึงได้ชื่อว่า พริ้ง แม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ยายแจ่มกับตาสม ผัวแกก็รัก และเอ็นดูแม่หนูน้อยพริ้งเพรา ทั้งคู่เลี้ยงดูพริ้งมาอย่างดี แม้ไม่ถึงขั้นเอาอกเอาใจ แต่ก็ไม่เคยให้อดข้าวอดน้ำ ตาสมเองแกก็รักพริ้งมาก แต่พอพริ้งได้สิบขวบ แกก็ตาย ยายแจ่มจึงเป็นม่ายมาตั้งแต่บัดนั้น นางพริ้ง ลูกค้ามาแล้วยืนเซ่ออยู่ทำไม ไปขายของสิวะ หยิบ แล้วเงินไว้นั่นแหละ แกก็มาหาให้ฉันสินางพริ้ง โอ้ยป้า มันก็ห้อยอยู่ตรงหน้าป้า ป้าก็เดินไปหยิบเอาสิ เดี๋ยวเธอนางพริ้ง ฉันจะไปฟ้องแม่แก ขายของประสาอะไรวะเนี่ย ให้ลูกค้าไปหยิบของเอง เชิญ เชิญขี่ม้าสามศอก ไปฟ้องแม่ฉันเลยนะ เรื่องแค่นี้ก็ต้องขี่ฟ้องด้วย เออ ปากดีไปเถอะว่านางพริ้ง เดี๋ยวจะโดนนางแจ่มมันตบปากแตก พริ้งแบ้ปาก รับเงินมาแล้วแอบหย่อนเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แม่ ฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ฉันหิว อะไรวะ ฝากดูร้านประเดี๋ยว ก็ขอตัวออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ ยังดูร้านให้ข้าไม่ถึงชั่วโมงเลย ว่าจะเอนหลังงีบซะหน่อย ไปเดี๋ยวเดียวนะแม่ ฉันหิว ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย เมื่อคืนก็กินข้าวไปนิดเดียว เออเออ ถ้างั้นก็ซื้อเผื่อข้ามาด้วยห่อนึง เงินละแม่ ในเก๊ะนั่นแหละ สองห่อแปดสิบบาท อย่าหยิบเกินล่ะ หญิงสาวหยิบแบงค์ร้อยมา แต่คนเป็นแม่ดักคอ แปดสิบนะโว้ย แปดสิบ สองคนน่ะแปดสิบบาท รู้แล้วนะแม่ งกไปได้ ฉันไม่เคยโกงแม่ซะหน่อย พริ้งหยิบแบงค์ร้อยมา แต่บอกแม่ว่าหยิบไปแปดสิบบาท พริ้งทำงานช่วยแม่ไป บนไป แต่ก็อยู่กันอย่างสงบเรื่อยมา พริ้งเป็นคนเรียนไม่เก่ง เอาแต่แต่งตัวสวย ทาปากแดง และชอบชะม้อยชะไม้ชายตาให้ผู้ชาย น้องพลิงกาแฟป๋องหนึ่งสิจ๊ะ สิบสามบาท ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ แบบนี้ค่อยน่ายิ้มให้หน่อย แต่ทีหลัง ให้มันมากกว่านี้ด้วยนะสิบห้าบาท ทอนสองบาท แค่นี้เขาไม่เรียกว่าทิปหรอก ถ้าอยากได้มากกว่าสองบาท ก็ต้องให้อะไรอะไรตอบแทนพี่มากกว่ายิ้มให้สิจ๊ะ โอ๊ย เปแค่บาทสองบาทจะมาเอาอะไรมากกว่ายิ้ม และอยากได้เท่าไหร่ละจ๊ะน้องพริ้ง แสนหนึ่ง แสนหนึ่งแลกกับการจับแขนเอาหรือเปล่าล่ะ โห ตั้งแสนหมดบ้านพี่ก็ยังหาไม่ได้เลยจ้ะจะให้เอาเงินมาจากไหนถึงจะมีวาสนาได้จับแขนจับขาน้องพริ้งกันละจ๊ะ ไม่มีก็เห็นแค่นั้นแหละได้แต่มองหยิบไม่ได้ หญิงสาวเบ้ปาก แววตาดูแคลน มีอะไรวะ นางพริ้ง ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายอยู่หน้าร้าน ก็นาเกียงนะแม่เข้ามาขอจับแขนจับขาฉัน แลกกับเงินไม่กี่บาท วะไอ้นี่ กล้าดียังไงมาแย่หนวดเสือวะเนี่ยแล้วนี่แกยอมไหม ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินอย่างนั้นหรอกแม่เงินแค่นั้นจะมาจับแขนจับขาฉันฝันไปเถอะ เออดีแล้วล่ะนางพริ้ง ถึงเราจะจนก็อย่าไปเสียศักดิ์ศรีใครเข้ามาดูถูกเรา ฉันรู้แล้วนะแม่คนอย่างอีพริ้งจะต้องหาผัวดีๆได้ไม่ได้เอาผัวแถวบ้านแบบนี้หรอก เรียนหนังสือหนังหาให้มันเก่งได้ทำงานดีๆ เดี๋ยวก็มีผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตแกเองนั่นแหละไม่ต้องไปกระสันหาหรอกเดี๋ยวมันก็มา โอ้ยแม่ เรียนไปก็ปวดหัวเปล่าๆสู้แต่งตัวให้สวยบำรุงผิวพรรณให้ดีแล้วก็หาผัวหล่อๆรวยๆไม่ดีกว่าหรอแม่ อะไรของแกวะ ฉันไม่ได้มีเงินอะไรมากมายหรอกนะ แต่ฉันยินดีที่จะส่งแกให้เรียนสูงๆเท่าที่แกอยากจะเรียนเวลาฉันตายไปแล้วแกจะได้ใช้ความรู้ดูแลตัวเองได้ โอ้ยแม่ไม่ต้องเอาเงินมาส่งเสียฉันเรียนแต่ขอเงินไปให้ฉันซื้อชุดสวยๆได้ไหมล่ะจ๊ะ อีลูกเวร ด่าอีกละ วันๆก็เอาแต่ด่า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 แม่นะแม่ไม่ขี้เกียจด่าบ้างเลยหรือยังไง ก็เองมันชอบให้ด่าทำตัวดีๆเป็นเด็กดีใครที่ไหนมันอยากจะด่าละวะ ด่าเองทีไรก็ใช้พลังงานเยอะ ปวดเมื่อยปากไปทั้งวันเนี่ย ใครจะชอบให้แม่ด่าฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆแม่มาด่าฉันเอง ก็เองมันวอนนี่ว่า วอนทุกเรื่องเลยมึงอะอีพริ้ง แม้ตั้งใจจะมีผัวรวยๆแต่พริ้งกลับไปรู้จักกับพัน พันเป็นนักเลงคุมซ่องของเจ๊หวี พันหน้าตาดีคารมดีแถมยังเป็นหนุ่มสายเปย์ พริ้งจึงหลงคารมเขาได้ไม่ยากนัก พันมาชวนพริ้งไปเที่ยวเธอไม่กล้าขอแม่จึงแอบปีนหน้าต่างลงมา พริ้งแอบไปเที่ยวแทบจะทุกคืน โดยที่ยายแจ่มไม่เคยรู้เลย หญิงสาวเที่ยวสุดเหวี่ยงดื่มเหล้าเมาไม้และติดใจที่จะออกไปกับพันทุกวันทุกวัน พอได้ออกไปสามสี่หนเธอก็ทอดกายให้กับเขาได้เชยชม พี่พี่ได้พริ้งแล้วอ่ะ พี่อย่าทิ้งพริ้งไปนะจ๊ะ ใครจะไปทิ้งคนสวยๆอย่างน้องพริ้งได้ลงคอละจ๊ะ พี่ ฉันอยากได้ชุดสวยๆเนี่ยฉันไปเที่ยวกับพี่สามสี่หนใส่ชุดเดิมซ้ำๆพี่ซื้อให้ฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะน้องพริ้งอยากได้ชุดไหนแบบไหนไปเลือกมาเลยพี่จะจ่ายให้ พี่พันใจดีจัง ก็เพราะว่าพี่รักพริ้งยังไงล่ะจ๊ะ พริ้งก็รักพี่พันนะจ๊ะไม่เคยมีใครซื้อของให้พริ้งดีๆแบบนี้เลยแม้แต่แม่ของเงินก็ไม่เคยให้ พริ้งติดอกติดใจในรสรักของพันและที่สำคัญเขาก็เปย์หนักให้ทั้งสร้อยแก้วแหวนเงินทองจนเธอหลงไม่รู้ตัว โดยที่พริ้งไม่รู้ว่านี่คือกับดักล่อที่เขาเคยใช้กับผู้หญิงมามากมายแล้ว วันหนึ่งขณะนี้ออกไปเที่ยว มีลูกชาวบ้านแถวนั้นไปเที่ยวที่ผับเดียวกันกับพริ้ง และเห็นพริ้งเต้นดื่มกินสุดเหวี่ยงจึงเอาเรื่องนี้มาฟ้องยายแจ่ม ยายแจ่มเองพอรู้เรื่องแกก็วางแผนจับผิดลูกสาวเมื่อถึงกลางคืนแกก็แกล้งหลับพริ้งปีนหน้าต่างลงมา ก็มายืนดักหน้าอยู่ อีพริ้ง แม่ มึงอีลูกเวรอีลูกไม่รักดีฮะอีกูไม่รู้จะสรรหาคำด่าอะไรมาด่ามึงแล้วอีพริ้งมึงจะหนีไปไหน ฉันขอโทษแม่ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่เหงาฉันอยากออกไปเที่ยวบ้าง มึงมาให้กูฟาดซะดีๆวันนี้กูจะตีมึงให้ขาลายเลยอีพริ้ง อย่านะแม่ ฉันโตแล้วนะแม่จะมาตีมาฟาดฉันเหมือนตอนฉันเป็นเด็กๆไม่ได้ ก็เพราะว่าเองโตนะสิวะนางพริ้งข้าถึงจะต้องตีให้หลาบจำก่อนที่แกจะเสียผู้เสียคนท้องโตมาให้ข้าอับอายขายขี้หน้ายิ่งกว่านี้ แม่อย่านะฉันเจ็บนะแม่แม่อย่าตีนะ นางแจ่มไม่ฟังเสียง ฟาดไม้เรียวมาไม่ยั้ง ไม่สนใจเสียงร้องไห้ของพริ้ง มึงมันไม่รักดี รู้แบบนี้กูไม่เก็บมึงมาเลี้ยงซะก็ดีนางพริ้ง อะไรนะแม่ แม่ว่าอะไรนะ มึงไม่ใช่ลูกกู ถ้าทางเลือดแม่มึงจะแรง ถึงได้ไม่รักดี แอบหนีเที่ยวแบบนี้ ฉันไม่ใช่ลูกแม่ มีหน้าล่ะ แม่ถึงได้ใช้งานฉันหนักนัก ใช้มาตั้งแต่เด็กจนโต เอาอินนี่ กูเลี้ยงมึงมา มึงไม่ให้กูใช้มึงแล้วจะให้กูไปใช้หมาที่ไหน เลี้ยงมาแบบขี้ข้า ไม่ต้องเรียกลูกก็ได้นะ เรียกเลย อีพริ้ง ฮึ แม่นะแม่ หลอกให้ฉันเข้าใจว่าแม่เป็นแม่ฉันมาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นอีแก่ที่ไหนก็ไม่รู้ เก็บฉันมาเลี้ยง อี อีนางพริ้ง อีนางอักตันยู นางแจ่มชี้หน้า แต่ด่าไม่ทันแล้ว เพราะพริ้งวิ่งออกไปจากบ้าน พริ้งวิ่งร้องห่มร้องไห้มาหาพันที่บ้าน พี่ดูมันตีฉันสิพี่พัน ใคร แม่เหรอ มันไม่ใช่แม่ฉัน มันเป็นแค่อีแก่ที่ไหนก็ไม่รู้ เก็บฉันมาเลี้ยง มิน่าล่ะ ถึงได้ตีพริ้งจนเป็นรอยแดงแบบนี้ ดูสิ เจ็บมากหรือเปล่าพริ้ง เจ็บสิ เจ็บจะตายอยู่แล้ว คอยดูนะ ฉันจะไม่มาเหยียบบ้านมันอีกเลย หน่อย ถือว่าบุญคุณสิ้นสุดก็แล้วกัน ถึงยังไง ฉันก็ทำงานรับใช้มันงกงกงก เงินเดือนไม่เคยได้มาตั้งหลายปี ระหว่างที่หญิงสาวกำลังร้องไห้คร่ำครวญ ก็มีโทรศัพท์ของพันดังขึ้น มีคนโทรศัพท์เข้ามาทวงหนี้พัน ชายหนุ่มจึงหงุดหงิด เพราะไม่มีเงินที่จะไปคืนเจ้าหนี้ เดี๋ยวคืนนะ อีกไม่กี่วันฉันจะหาเงินไปคืน เมื่อไหร่วะ ก็เดี๋ยวกำลังหาอยู่ไง หาได้แล้วจะเอาไปให้เองอ่ะ ไม่ต้องมาโทรตามทวงทุกวันทุกวันแบบนี้หรอกนะ งั้นก็รีบออกมา เสี่ยเขารออยู่ เออ ไม่เกินสามวัน ชายหนุ่มวางสายไป สีหน้าของพันเคร่งเครียด มีอะไรหรือเปล่าพี่พัน พี่เป็นหนี้บอลนะ ไม่มีเงินไปใช้หนี้มัน พวกมันก็เลยตามล้างตามเช็ดพี่อยู่เนี่ย นี่พี่เข้าบ่อนด้วยเหรอ เออ ก็ที่เอาเงินมาเปย์เองอะ มันก็มาจากเงินบ่อนทั้งนั้นแหละ ไม่อย่างนั้นจะเอามาจากไหน นี่ แล้วพี่จะเอาเงินจากไหนไปใช้พวกมัน พริ้งไม่มีเงินให้พี่ยืมเลยเหรอ มีสักหน่อยไหม พี่เป็นหนี้มันไม่เยอะหรอก สองหมื่น โอ๊ย แม่ให้เงินฉันใช้ที่ไหนล่ะพี่ ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันทำงานฟรีฟรีฟรีมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ย ฉันไม่มีเงินหรอก มีแต่ของแม่แกที่เก็บเอาไว้ในหีบนั่นแหละ คงจะเยอะพอดูเลยล่ะ พริ้ง ไหนๆเขาก็ไม่ใช่แม่ของพริ้งแล้ว เราเอาของเข้ามามันก็ไม่ผิดหรอกนะพริ้ง หมายความว่ายังไงพี่พันธุ์ พี่จะไปปล้นแม่ของพริ้ง แล้วเราเอาเงินมาแบ่งกันตกลงไหม พี่พันธุ์นะ เราจะได้เอาเงินไปตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยกันไง พริ้งไม่อยากเห็นกรุงเทพไม่อยากเห็นแสงสีเสียงเหรอ พริ้งคิดตามในเมื่อสิบแปดปีที่ผ่านมา นางแจ่มก็ไม่ได้ดีอะไรกับเธอนัก เธอจึงตอบตกลง บอกทุกซอกทุกมุม ให้ผัวของเธอไปปล้นบ้านแม่ตัวเอง นางแจ่มตกใจเมื่อตื่นมากลางดึก ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ในบ้าน พอนางเปิดประตูออกมาก็เจอพัน ทั้งคู่จึงต่อสู้กัน พันใช้มีดแทงไปที่ท้องของนางแจ่ม พี่พัน ไหนว่าจะไม่ทำให้ใครตายไงพี่ ก็มันสู้ ถ้ามันไม่สู้มันก็ไม่ต้องเจ็บตัวหรอก แม้จะปิดหน้าปิดตา แต่นางแจมจำเสียงของลูกสาวที่เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยได้ อีพริ้ง มันเห็นหน้าเราแล้วนะพริ้ง จะปล่อยมันรอดชีวิตไม่ได้ มึงจะฆ่ากูได้ลงคอเหรอ อีพริ้ง มึงไม่ใช่แม่กู พริ้งใช้หมอนปิดหน้านางแจ่ม กดลงไปจนนางแจ่มสลบไป ตัวเองก็หอบเงินทั้งหมดนี้ไปกับพัน ทองหยองในหีบมีมากกว่าที่เธอคิด โอ้โหพี่พัน เงินเยอะมาก ทองก็เยอะ นี่มันเก็บสะสมมากี่ปีกันเนี่ย ก็ไม่คิดว่าอีแก่นี่จะมีสมบัติเยอะขนาดนี้นะเนี่ย แม่แกงก แทบจะไม่เคยใช้อะไรเลยล่ะ ฉันขอซื้อรองเท้า ขอซื้อชุดสวยๆเครื่องสำอางก็แทบจะไม่เคยให้ เออ เห็นไหม งกไปก็เท่านั้น เงินทองตายไปก็เอาไปไม่ได้ พี่ แล้วแม่แกจะตายไหมอะ ถูกพริ้งเอาหมอนอัดหน้าขนาดนั้นไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ ฉันกลัวนะพี่ กลัวตำรวจจับได้ ถ้าเกิดต้องไปอยู่ในคุก ฉันตายซะดีกว่า ไม่ต้องกลัวนะพริ้ง ไม่มีใครมาทำอะไรพริ้งได้หรอก พันปลอบใจ แล้วเอาทองไปขาย ได้เงินมาก็พาพริ้งไปเที่ยว จนหญิงสาวรู้สึกสบายใจ ทั้งคู่ใช้เงินฟุ่มเฟือย แถมพันยังพาเธอเข้าบ่อนจนติดงอมแงม แรกๆก็เล่นได้ ทำให้พริ้งติดใจ หลังๆมีแต่เสีย พอเสียก็หาเรื่องทะเลาะกัน เพราะมึงเลยนะอีพริ้ง ทำให้กูเสียเนี่ย มึงมาโทษกูทำไมเนี่ยไอ้พัน กูบอกให้พอพอพอมึงก็ไม่พอ เดี๋ยวนี้มึงขึ้นเสียงกับกูเหรอวะ เออสิวะ เงินก็เงินแม่กู ดูมึงสิ เอาไปถลุงในบ่อนจนหมด แม่ที่มึงฆ่ามันตายน่ะเหรอ มึงคงได้ขึ้นสวรรค์หรอกนะอีพริ้ง อย่างมึงมันต้องตกนรกหมกไหมฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ตัวเอง มึงอย่ามาพูดนะ มึงต่างหากที่บอกให้กูฆ่าแม่ ถ้ากูติดคุก มึงก็ต้องติดด้วยไอ้พัน เฮ้ย พวกมึงหยุดทะเลาะกัน แล้วไปหาเงินมาคืนเสี่ยเดี๋ยวนี้ ลูกน้องของเสี่ยเจ้าของบ่อนเดินเข้ามาหน้าตาทะมึงน่ากลัว ผมยังไม่มีอ่ะพี่ ขอผัดผ่อนไปก่อนได้หรือเปล่า ยังไม่มีก็เอาเมียมึงไปขัดดอกให้เสี่ย อะไรนะพี่ เสี่ยเขาอยากได้ตัวเมียมึงอะ สวยๆหุ่นดีๆแบบนี้ไม่แน่นะเว้ย เสี่ยเขาอาจจะยกหนี้ให้มึงก็ได้ งั้นก็เอาไปเลยพี่ แต่แลกกับหนี้สามหมื่นนะ แล้วฉันน่ะ จะไม่มาทวงมันคืน เอาไปเลยเอาไปถาวรเลย ได้ แต่มึงต้องยกให้เสี่ยเขาถาวรเลยนะเว้ย ไม่นะ ไอ้พัน ฉันเป็นเมียแกนะ แกจะขายฉันให้คนอื่นไม่ได้นะไอ้พัน ดีกว่าต้องโดนกระทืบตายนะเว้ย ไปอยู่กับเสี่ยนั่นน่ะดีแล้วนางพริ้ง ไอ้พัน ไอ้พัน หญิงสาวร้องตะโกนเรียกแฟน แต่พันไม่หันกลับมา พริ้งตกอกตกใจมาก เพราะโดนลากไปให้เสี่ยกวง ที่ซาดิสจนเธอสะบักสะบอม แถมกลับมาหาพัน พันก็ส่งเธอขายให้กับเจ๊แหวว เจ้าของซ่อง คราวนี้พริ้งจึงชอกช้ำไปทั้งตัว มึงเอาอะไรมาขายให้กูวะ ไอ้พัน ดูสิ มีแต่รอยตบรอยช้ำไปทั้งตัวเลย มันโดนเสี่ยกวงจัดหนักมานะพี่ เดี๋ยวรักษามันดีๆ หายแล้วก็สวยเหมือนเดิมนั่นแหละ มันสวยนะพี่ ฉันมีรูปตอนมันยังไม่ถูกกระทืบมาด้วย เจ๊จะดูไหมล่ะ ไม่ต้องหรอก แค่เห็นเบ้าหน้ามันฉันก็รู้แล้วว่ามันสวย ว่าแต่ทำไมมึงจะขายเมียมึงวะไอ้พัน โอ้ย แค่นอนด้วยกันเขาไม่เรียกเมียหรอกเจ๊ ลืมไป ว่าแกก็ทำแบบนี้มาหลายรายแล้ว ผู้หญิงที่ไหนที่แกเบื่อ แกก็มาขายฉันซะทั้งนั้น อะไรนะ นี่นี่แกจะขายฉันให้เจ๊แววเหรอ ฮะ ไอ้ชั่วไอ้พัน ไอ้สารเลว ฉันไม่รู้ว่าจะสรรหาคำด่าไหนมาด่าแก เออ กูขายมึง ขายขาดไปเลยนะเจ๊ ไอ้พัน ไอ้ชาชั่ว ไอ้เลว หุบปากแล้วตามกูมานี่ ไม่ กูไม่ขาย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ อีนางเจ๊แวว ปล่อย ไม่ขายก็ตาย มึงเลือกเอา สุดท้ายพริ้งก็กลายเป็นผู้หญิงขายตัว ถูกขายไปในซ่องไทยจนหมดสภาพ และถูกส่งต่อไปที่ซ่องที่ประเทศสิงคโปร์ และตายในซ่องนั้น คราวนี้หญิงสาวสำนึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำกับนางแจ่มผู้ให้ชีวิตเธอ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะไม่อาจชดเชยอะไรให้กับนางแจ่มได้เลย แม่จ๋า พริ้งขอโทษ พริ้งขอโทษ อโหสิกรรมให้พริ้งด้วยนะจ๊ะแม่ หญิงสาวพึมพำขึ้นไม่นานก็ขาดใจตาย นางแจ่มสะดุ้งตื่น วันนั้นที่แกโดนปล้นนึกว่าตัวเองจะตายแล้ว แต่มีเพื่อนบ้านมาช่วยส่งโรงพยาบาลได้ทัน ไม่นานตำรวจก็จับไอ้พันได้ แต่ไม่มีใครตามหาพริ้งเจอ นางก็ได้แต่อโหสิกรรมให้ เพราะถึงอย่างไรก็รักพริ้งเหมือนลูกแท้ๆ ไปดีมาดีแล้วกันนะนางพริ้งเอ้ย ฉันไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน เป็นตายร้ายดียังไง แต่ก็ขอให้แกปลอดภัยก็แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะ จุดจบของคนอกตัญญู หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากช่องใหม่ ช่องแม่ลูกสตอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ชุมชนนะคะ ช่วยเข้าไปดูเข้าไปติดตามให้กันด้วยนะคะ